วันนี้เราเริ่มต้นด้วยประเด็นของเบี้ยผู้สูงอายุ
เรื่องเงินเรื่องทอง
เรื่องเงินเรื่องทองนี่เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้ว
ทั้งชีวิตเราและชีวิตท่านผู้ชม
ครับผมคือล่าสุดคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติการจ่ายเงินคืน
<laughs> ว่า ครับ
ให้กับท่านผู้สูงอายุ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ถูกเรียกเงินคืน
อือฮึ
เบี้ยผู้สูงอายุ
ครับ
ที่มีความซ้ำซ้อนกับสวัสดิการอื่น
เช่น คุณพ่อคุณแม่
อาจจะเป็นสวัสดิการที่มันเกี่ยวข้องกับลูก
ครับ อ่าฮะ
กับญาติพี่น้องที่
อืม
ได้รับสิทธิประโยชน์มา รวมถึงสิทธิประโยชน์อื่นๆจากภาครัฐซึ่งก่อนหน้านี้เขามีข้อกำหนดว่าห้ามรับซ้ำซ้อน
อืม อ่าฮะ
แต่ว่ามีการตรวจสอบพบว่าบางท่านเนี่ยรับเงินซ้ำซ้อนโดยที่ตัวท่านเองท่านไม่ทราบหรอกมันเป็นปัญหาเรื่องระบบบัญชีท
อ่าอ่า ครับ
ี่ ข้อมูลมันไม่เชื่อมโยงกัน
อ่าอ่า
ทีนี้พอ ไปเรียกคืนเนี่ยก็มีบางท่านเนี่ยก็ยังมีเงิน
อ่าเอาไปคืนเลย
ก็ คืนมาให้กับหน่วยงานภาครัฐ แต่ว่าบางท่านเนี่ยไม่มีเงินคืน
อืม
ก็โดนฟ้องร้องบังคับคดีตามกฎหมายซึ่งไปว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เขาต้องทำตามหน้าที่
อืม ครับ
กฎหมายเดิมมันว่ามาอย่างนั้นก็ต้องทำตามหน้าที่ล่าสุดครม.อนุมัติเลยบอกว่า
อ่า
ล้างไพ่ปลดล็อกให้เลย
อื
ก็คือคนที่โดนเรียกเงินคืนและจ่ายเงินคืนภาครัฐมาแล้วเนี่ยให้ภาครัฐจ่ายคืนกลับไปให้เขา
ม
เพราะ
เออ
มันไม่ใช่ความผิดของเขา
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ความผิดของเขารวมถึงคนที่ถูกฟ้องร้องอยู่
ครับ
ก็ให้ถอนฟ้อง
อื
ยกเลิกกันไปเลยในกลุ่มนี้เพราะถือว่าความอาจจะเรียกว่าความผิดพลาดในเรื่องของระบบบัญชีเนี่ยมันเป็นช่องว่างระหว่างการเชื่อมโยงข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวท่านผู้สูงอายุ
ม อืม อืม
และรัฐธรรมนูญในฉบับปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็มีข้อกำหนดชัดเจนอยู่แล้วว่า จะจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุให้กับผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปและผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ
อืม
เพราะฉะนั้นแม้ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีสิทธิสวัสดิการอื่นแต่ตัวเองมีภาระเยอะ
ครับ อืม
รายได้ไม่เพียงพอเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลย เรียกว่า ให้สิทธิประโยชน์นี้กับท่านผู้สูงอายุที่ก่อนหน้านี้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซ้ำซ้อนกับสวัสดิการอื่น
ครับ อืม อืม
นะครับเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับและก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปดำเนินการให้เรียบร้อยภายใน1เดือนนับจากนี้
ครับ โอ้โหแบบเร่งเร่งด่วนเลยนะอืม
ก็คือ คนที่จ่ายเงินคืนมาแล้วเนี่ยมี
ครับ
20,000 กว่าคน คิดเป็นเงินเนี่ย200
อืม
กว่าล้านก็โอนเงินกลับคืนไปให้เขา
อ่าฮะ
นะภายใน 1เดือนให้เรียบร้อยส่วนคนที่โดนฟ้องร้องอยู่
ครับ อืม
ถูกบังคับคดีอยู่ก็ถอนฟ้อง
อืม
ล้มล้างกันไป
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุ
ครับ
ให้ได้รับความเป็นธรรมตามข้อกฎหมาย
อืม
นะแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือตามสมควรตามความเดือดร้อนจริง
แต่ก็เนี่ยช่วงเนี้ยนะก็ต้องช่วยกันหน่อย
นะครับก็
นะก็ถือ <chuckles>
ตอนนี้ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะ
ครับ
อันไหนดูแลได้ก็ดูแลกันนะครับ